มาดูนะครับบอร์ดนะครับ หยอดเหรียญ ตั้งเวลา2ช่องนะครับ ตัวนี้เขาว่าจะไปใช้กับตัวอะไรนะฮะพวกขายพวกเครื่องของเหลวนะฮะมาดูการตั้งค่า ปุ่มนี้นะครับปุ่มเป็นปุ่มตั้งค่านี่คือหน้าจอแสดงผลหลักนะครับ กดปุ่ม1ครั้งนะครับตั้งค่า ราคาขึ้นเลข1แล้วก็ตามด้วย ราคาของ สินค้าตัวที่1นะครับ ก็คือ5 บาทนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นเลข2ตั้งขึ้นราคาตัวช่องที่2นะครับก็ผมตั้งไว้5บาท เลข3นะครับ ขึ้นเวลาในการทำงานนะครับของตัว ที่1นะครับก็คือ30วิ เลข4ก็คือเวลาในการทำงานของตัวที่2นะครับผมตั้งไว้30วิ มีอีกอันนะครับคือเลข5เลข5นี่ก็คือ5นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายยังไงดี5ก็คือสมมติว่า เรา หยอดเงินไปนะครับใช้เวลายังไม่หมดนะครับของสินค้าตัวแรกนะครับ เราใช้เวลาไม่หมดสมมติเหลือ20วินะครับเราอยากจะกดเปลี่ยนไปใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลามันก็จะลบ5นะครับ สมมติ20วิมันก็จะเหลือ15วินาทีของอีกสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เวลามันลดเราก็กดปรับเพิ่มลดให้เป็น0ได้แต่ตอนนี้ผมตั้งไว้5โอเค มาดูการทำงานครับ อันนี้ผมใช้สายไฟจิ้มแทนเครื่องหยอดเหรียญนะครับ ผมจะจิ้มไปสัก5บาทนะครับ ผมจะกดสวิตช์1นะฮะ นี่สวิตช์ ทำไมมัวจัง รีเลย์1ก็จะทำงานนะครับ ผมกดสวิตช์1อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หยุดนะครับ กดสวิตช์1รีเลย์1ทำงานนะครับ สมมติเนี่ยนะครับแล้วผมจะข้ามมาสวิตช์อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะจ่ายสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะโดนหักไป5วินาทีที่ผมตั้งไว้เลย ถ้าเราไม่อยากให้มันหักเราก็ตั้งไว้เป็น0นะครับ เผื่อไว้นะครับตัวนี้